สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องฟีนจะพามาดูความหนาของหิมะเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เยอรมันนะคะ อันนี้โซนที่แม่น้องฟีนอยู่นะคะ ไม่ได้เดินออกไปนอกๆนะคะ หิมะมีความหนาแล้วก็หนาวมากค่ะ ดูว่าวันนี้มีท่าทีจะตกทั้งวันนะคะ แต่ที่ถนนอย่างเงี้ย เขากวาดหิมะออกให้คนเดินนะคะ นะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะพาไปดูความหนาของหิมะนะคะ ดูสิคะ ดูตรงกลางเลยค่ะ เนี่ย หนามากแล้วก็เย็นเลยค่ะ ใส อันนี้ในโซนในบ้านแม่น้องฟีนเองนะคะ เนี่ย บ้านแม่น้องฟีนจะเป็นตึกตึกตึก พักอยู่บนตึกนะคะ นะ เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะ นะคะ ข้างล่างหนามากเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจับมาเนี่ย ไม่ต้องไปเล่นไกลเลยค่ะ เล่นอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ นะคะ ใสสะอาดมากเลยค่ะ แล้วก็มีแบบ ไอ้นุ่ม เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่อื่นด้วยเนาะค่ะว่าหิมะจะเป็นยังไงอีกค่ะ ขนาดตรงนี้ยังหนานุ่มเลยนะคะ แล้วก็หนาวมากเลยค่ะ หนาว <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะพาเดินไปดูที่อื่นด้วยเนาะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เป็นเนินเนินไปเลย ความหนา เราก็เดินเล่นในดงหิมะ โอ้ นี่ข้างในบ้านแม่น้องฟีนนะคะ ไม่ใช่ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ บ้านจะเป็นตึกตึกตึกอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ย ดูสิคะความหนาของหิมะ นี่ หนามากเลยค่ะ ติดเต็มรถเลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะพาเดินไปดูโซนต้นไม้ด้วยค่ะ ดูสิคะตามรถหนาไปหมดเลยค่ะ นะตึกที่แม่น้องฟีนอยู่นะคะ จะสูงจะชันอย่างนี้แหละค่ะ บ้านที่แม่น้องฟีนอยู่เนาะ <laughs> เราจะชอบมากเลยค่ะ เนี่ยตามรถก็จะเกาะติดเลยนะคะ เนี่ย ดูความหนานุ่มของหิมะนะคะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะทำเป็นรูปตุ๊กตาให้ดูเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะทำเป็นรูปตุ๊กตาให้ดูนะคะ ตุ๊กตาหิมะ ค่ะ วันนี้ลูกสาวไม่อยู่ก็เลยมาเล่นหิมะคนเดียว นี่ โอ้โห แม่น้องฟีนจะเล่นเกาะ ทรายอยู่ข้างบ้านนะคะ เล่นเหมือนเด็กเลยค่ะ ทำท้องตุ๊กตาก่อนนะ เราจะมาดูว่าเราจะทำ ตุ๊กตาหิมะได้สวยไหมคะ อุ้ย มือเย็นแล้วค่ะ มือเย็นค่ะ รู้สึกว่ามือมันเริ่มจะเย็นแล้วนะคะ รู้สึกว่ามือมันเริ่มจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำต่อนะคะ จะได้ตุ๊กตาสวยไหมเนาะนี่ เพราะว่าทนความเย็นไม่ไหว ดูค่ะ เป็นก้อนๆเลยค่ะ นี่ โอ้ยลืมเอาที่ตักมาค่ะ นี่ ลืมเอาที่ตัก เย็นมากเลยค่ะ ลืมเอาที่ตักหิมะมาตักหิมะค่ะ จะได้ไหมคะเนี่ย โอ้ย จะไหวไหมเนาะพี่น้องเอ้ยหิมะเยอะหนามากแต่ว่ามือแม่น้องฟีน ลืมเอาที่ตักหิมะมาเนาะ หนาวมากเลยค่ะ โอ้ โหมือแดงไปหมดเลยสงสัยจะไม่ไหวแล้วในการก่อหิมะเนี่ย <laughs> อยู่กลางบ้านเลยนะคะเนี่ยหิมะ แม่น้องฟีนเล่นหิมะค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะพาเดินชมดีกว่าเนาะไม่ไหวแล้วค่ะ ดูค่ะ มือแดงหมดเลยค่ะ มือแดงหมดเลยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราไปชมที่อื่นต่อนะคะดูสิคะแม่น้องฟีนก็ก่อได้แค่นี้นะคะ เพราะว่ามือแดงแล้วก็หนาวเดี๋ยวแม่น้องฟีนจะใส่ถุงมือแล้วก็พาเดินดูหิมะรอบๆเนาะค่ะ ดูค่ะ ความหนาของหิมะดูเลยค่ะ ไม่ได้ไปเล่นไกลเลยนะคะปีนี้มาปีแรกนะคะหิมะไม่ค่อยตกแต่มาปีนี้ตกเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย เยอะกว่าวันแรกที่วันนั้นอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ <laughs> รู้สึกไม่ไหวแล้วค่ะมือแดงไปหมดเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ มือแดงไปหมดเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ จะใส่ถุงมือก่อนแล้วค่ะ ที่เป็นร่องๆกลางๆนี่ก็คือแบบว่าเขาจะเอารถมาลากหิมะออกอ่ะ คือเหมือนปั่นหิมะออกให้อยู่ข้างๆเนาะค่ะ แล้วมันก็จะเหลือข้างๆ ขนาดในบ้านนะคะเนี่ย ในบ้านที่อยู่นะคะ ยังขนาดนี้ ข้างนอกยิ่งหนากว่านี้เลยค่ะ ดูค่ะ สวยไหมคะ สวยมากค่ะ อาจจะเอาสไลเดอร์มาตักทานนะคะ ดูความหนานะคะ นี่ ความหนา หนามากเลย เหมือนอยู่บนฟ้าเลยค่ะ เหมือนอยู่บนฟ้าเลยค่ะ ลูกสาวไม่อยู่ก็เลยต้องมาเล่นคนเดียว ลูกสาวอยู่อีกเมืองหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ได้เล่นหิมะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟินจะพาเดินไปสำรวจที่อื่นนะ สวยมากเลย แล้วก็เย็นหนาวดูค่ะ ใส่หมวกเหมือนชาวเขาค่ะวันนี้มือแดงเย็น ถุงมือก็เอามานะคะ แต่ว่า ไม่ได้ใส่ค่ะ อันนี้ข้างๆบ้านนะคะ โอ้โห ใสแจ๋วเลยค่ะ โอ้ย เห็นไหมจับไม่ได้แล้วค่ะ มือมันแดงไปหมดเมื่อกี้ จับมากเนาะค่ะ ก็เลยแดงหมดเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะใส่ถุงมือแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันหนาวมากเลยค่ะ แม่น้องฟินจะใส่ถุงมือให้มันอุ่นนะคะ เตรียมถุงมือมาด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนอกๆนะคะ โอ้ย โอ้โห ใส่ไม่ได้เลยค่ะ ถุงมือ โอ้โห เหมือนอยู่ช่องฟิต ช่องฟิต เดี๋ยวนะคะ ถุงมืออีกอันไปไหนคะเนี่ย หนาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟินจะพาไปเดินสำรวจ มันก็จะมี มันก็บางวันมันก็ไม่ตกนะคะ บางวันก็ตกติดกัน 4-5 วัน บางวันก็ตก2วันแล้วก็หายไปนะคะ ถ้าตกเสร็จแล้วมันก็จะมีน้ำแข็งอยู่แน่แม่น้องฟินใส่ถุงมือแล้วค่ะ จะอุ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟินจะพาไปดูรอบๆนะคะ ว่าหิมะของเราหนาขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมเลยค่ะ พอใส่ถุงมือก็ปิดกล้องไม่ได้นะคะ มันต้องถอดอันหนึ่งนะคะ โอ้บรรยากาศสวยมากแล้วก็แดดกำลังจะออกแต่หิมะก็จะเริ่มตกอีกแล้วนะคะ สวยค่ะ ดูความหนานุ่มของหิมะค่ะ โอ้โหสไลเดอร์ได้เลยนะคะนอนบนหิมะได้เลยนะคะ ยาวไปค่ะ แม่น้องฟินจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ใส่แบบบูทกันหิมะไม่ให้ลื่นมาโดยเฉพาะเลยค่ะ มาค่ะ ถ้าทางเดินเขาก็จะกองไว้อย่างนี้เลยค่ะ กองไว้แบบหนานุ่มเลยค่ะ เหมือนเกลือเลยนะคะ นะ ติดรถเต็มเลยค่ะ เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ติดรถเต็มเลยค่ะ โอ้โห หนานุ่มเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห หนานุ่มเลยค่ะติดรถเต็มอันนี้เขาจะมีเครื่องมาปั่นหิมะออกแล้วนะคะ แล้วมันจะเป็นทางรถเดินนะคะเพราะว่า ถ้าไม่เอาออกก็หิมะมันก็จะหนานี่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟินพาเดินไปสำรวจ ติดรถเต็มเลยค่ะ ค่ะ ดูค่ะ ความขาว อันนี้เป็นสวนสนุกของเด็กนะคะ ครอบคลุมไปด้วยหิมะเลยค่ะ มันก็จะคลุกคลุมไปด้วยหิมะอันนี้เป็นสวนเด็กเล่นนะคะคือ Kindergarten นะคะแต่ว่ามันก็ หิมะตกทั้งคืนมันก็เด็กก็จะมาเล่นหิมะกันแต่ตอนนี้เขาเล่นไปหมดแล้วก็เลยหายนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมดูนะคะ มาค่ะมาเล่นหิมะกับแม่น้องฟีนตอนเช้า โอ้ยตอนนี้ประมาณเที่ยง 30แล้วนะคะที่เยอรมันค่ะ ก็คือถ้าอยู่ในบ้านก็เปิดน้ำ คือแอร์ร้อนนะคะ ข้างหนึ่งใส่ข้างหนึ่งไม่ได้ใส่ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งต้องใส่แล้วเพราะว่ามันต้องอุ่นนะคะ อันนี้เต่าก็จะคลุกคลุมไปด้วยหิมะ หนาวสวนเด็กเล่นก็เต็มไปด้วยหิมะเลยค่ะมองไปทางไหนก็หิมะหมดเลยค่ะ โอ้เห็นไหม หนาว อากาศตอนนี้ก็คือติดลบอยู่นะคะที่เยอรมัน ต้นไม้ก็จะไม่มีใบสักใบเลยเพราะว่ามันหนาวค่ะ ต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนคล้ายๆคนล่ะค่ะ หนาวแล้วก็จะร่วงแต่พอถ้าหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาโดยธรรมชาติเลยนะคะ ตอนนี้ใบเขาไม่มีค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งค่ะ บรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ บ้านครอบคลุมด้วยหิมะ รถไฟก็ครอบคลุมไปด้วยหิมะค่ะ เนินสูงสูงหิมะค่ะ โอ้ย ทำเป็นรูปหัวใจนะคะเนี่ย ขาวโอกโลกไปหมดเลย แม่น้องฟินก็จะเริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะ ดูค่ะ ไม่รู้จะเดินไปทางไหน ตรงไหนก็มีแต่หิมะเต็มเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นรถถังของเด็กเล่นก็จะมีหิมะค่ะ ลองทานดูไหมเนาะ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ว้าย หนาวค่ะเนี่ย มันก็เหมือนน้ำแข็งเนาะค่ะ แต่ตรงนี้มันสะอาดอยู่แล้วไม่มีคนมาเนาะ มันมีบนรถลองชิมดู ก็เหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ น่าจะเอาเยล <laughs> ลี่มา แต่ว่ามันสะอาดนะคะ วันนี้ไม่มีใครมาขึ้นนะคะ เพิ่งตกค่ะ แต่ในพื้นดินเราไม่ทานนะคะ เรา นี่ค่ะแล้วค่ะ หิมะ โอ้โห หนา เนี่ย อันนี้เรามาแค่รอบๆบ้านนะคะ ตรงโซนเราอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่ไปไกลค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นสวนของเด็กเล่นนะคะ โอ้ย แต่เดี๋ยวนี้ชินแล้วค่ะ เราใส่หนาๆเราก็ไม่หนาวเราก็ใส่รองเท้ากันหิมะนะคะ รองเท้ากันหิมะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม คลุกคลุมไปด้วยหิมะ ก็แม่น้องฟีนก็ขอลาทุกท่านแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ พ้นจากโคโรนาเร็วๆเนาะค่ะ แต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ